สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ยังอยู่ในเรื่องของเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์ นะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชม ได้ไปรู้จัก เหล็กไหลต่างๆนะครับซึ่งก็มีมากมายหลายชนิดที่ครูบาอาจารย์ท่านจำแนกนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเหล็กไหลน้ำรอง หรือเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่เกิดขึ้นจากหิน แร่ต่างๆนะครับ ก็ ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้ แยกจำแนกออกไป ก็มากมายหลายชนิดแต่ละชนิดก็จะมีคุณลักษณะ พิเศษที่แตกต่างกันสีสันวรรณะรวมทั้งอิทธิฤทธิ์ต่างๆแล้วก็มีเทพเทวดา ที่แต่ละภพภูมิมาปกปักรักษาธาตุกายสิทธิ์ชนิดนั้นๆนะครับโดยเฉพาะหินแร่ธาตุที่มีสีสันสวยงามต่างๆหรือมีลักษณะ แปลกๆนะครับก็มักจะมีเทพเทวดา เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ถือว่าเป็นมีดวงจิตถือครอง เหล็กไหลชนิดต่างๆนะครับไม่ว่าจะชนิดใดก็ตาม ถ้าได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์แล้วส่วนใหญ่แล้วก็จะสามารถสะสม อำนาจฤทธิ์ไว้ในลักษณะต่างๆนะครับที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์หรืออยู่ในสถานภาพอย่างไร แม้แต่สัตว์บางชนิดก็มีพัฒนาการก็คือมีฤทธิ์ของมันอย่างเช่น งาช้างดำนะครับเขี้ยวเสือตาลเขี้ยวหมูป่าช้องหมูป่า แล้วก็ คดไข่ต่างๆก็เกิดขึ้นจากหินจากสัตว์ก็มีเยอะแยะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็น แร่ธาตุต่างๆนะครับซึ่งมีอำนาจฤทธิ์ในตัวของมันเอง และมักจะมี อาคุณในเรื่องของความคงทนถาวร แล้วก็มีความสวยงามมีแสงมีสีสันต่างๆนะครับก็คือมีความแวววาวสวยงามในตัวนั่นเองอย่างเช่น เหล่าอัญมณีต่างๆเพชรพลอยต่างๆหินสีต่างๆรวมไปถึง แร่เหล็กซึ่งมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวของมันนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะและก็ สถานที่นะครับที่ไปพบแล้วก็อุณหภูมิต่างๆไม่ว่าจะเป็นใต้ดิน หรือว่าในถ้ำหรือว่า โดยทั่วไปแล้วก็อยู่ตามผนังถ้ำหรือผนังหิน หรือชะง่อนผานะครับก็เป็นไปได้หมดเกี่ยวกับของทนสิทธิ์ ก็มีอยู่ทั่วไป ในส่วนของ แร่ธาตุกายสิทธิ์ที่ เหล่าฤาษีชีไพรนะครับหรือว่านักพรต รวมไปถึงเกจิอาจารย์ต่างๆสายพระป่านี่นะก็ดีนะครับผมรวมไปถึงพระที่ปฏิบัติหรือมีธุดงควัตรอยู่ในป่าเขาเนี่ยนะครับผมมักจะชอบแสวงหาธาตุกายสิทธิ์ที่มีฤทธิ์ในตัวเหล่านี้นะครับมารวบรวม ไว้แล้วก็ทำการปลุกเสกหินแร่หรือว่า เหล็กไหลชนิดต่างๆตามความเชื่อเนี่ยนะครับผมให้เกิดความเข้มขลัง มากขึ้นมีอำนาจฤทธิ์เดชมากขึ้น มากกว่าที่มันเป็นอยู่มากกว่าที่มันมีอยู่นะครับ พูดถึงเรื่องฤาษีชีไพรนะครับผมก็มี เรื่อง เคยได้ยินมานะครับเรื่องเล่าแต่การก่อนในยุคก่อนๆนะครับเกี่ยวกับ ฤาษี ที่มีความเกี่ยวข้องกับธาตุกายสิทธิ์นะครับเพื่อนๆก็ลองมา ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสำหรับท่านที่นิยมชมชอบศรัทธาในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลต่างๆว่ามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับฤาษีชีไพรยังไงมีเรื่องเล่ากล่าวขานกันมายังไง พอดีวันนี้ก็ มีเรื่องเล่านิดนึงนะครับพอสังเขป ว่ามีฤาษีตนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าเป็นฤาษีที่เป็นผู้ มีอำนาจฤทธิ์เรืองวิทยาคม นะครับจนฤาษีทั้งหลายเนี่ยต่างก็ยอมรับ นะครับยกย่องให้เป็นฤาษีชั้นครู เป็นครูของฤาษีทั้งหลาย ก็ได้ชักชวนแล้วก็รวบรวมเหล่าบรรดาที่มีกายทิพย์ ให้นำธาตุกายสิทธิ์ของแต่ละท่านแต่ละตนเนี่ยนะครับผม ให้มารวบรวมกัน แล้วก็ใช้อำนาจฤทธิ์เนรมิตขุนเขากว้างใหญ่เลยนะครับผม ให้เป็นหลุมเป็นบ่อ ก็คือเป็นบ่อมหึมาเลยแล้วก็นำเอาธาตุกายสิทธิ์เนี่ยทั้งหลายของแต่ละท่าน ที่มีอยู่ในครอบครอง โยนลงไปในหลุมนั้นนะครับผมในบ่อที่กว้างใหญ่มหึมาเนี่ยนะครับผมรวมธาตุกายสิทธิ์ไปด้วยกัน แล้วก็พร้อมกันสวดภาวนาเพื่อทำให้จิตสงบ หลังจากที่เจริญภาวนาสมาธิจิตนะครับเพื่อให้จิตสงบแล้วก็มีการ อธิษฐานให้วัตถุธาตุกายสิทธิ์ที่มารวมกันอยู่ในบ่อนี้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์นะครับให้เป็นธาตุชนิดใหม่ที่วิเศษกว่าธาตุใดๆนะครับ เมื่อธาตุกายสิทธิ์ของเหล่ากายทิพย์ทั้งหลายของเหล่าฤาษีทั้งหลายเนี่ยนะครับผมผู้ที่มากด้วยอำนาจและฤทธิเดชนะครับผู้ที่บำเพ็ญฌาน สมาบัติ มาแต่ละท่านนะครับจนมีอำนาจฤทธิ์แต่ละท่านที่ไม่เหมือนกันรวมทั้งธาตุกายสิทธิ์แต่ละชนิด ก็ไม่เหมือนกัน เมื่อมารวมตัวกันอยู่ณสถานที่แห่งเดียวนะครับ เพื่อที่จะหล่อหลอมให้เป็น ชนิดเดียวกันเนี่ยรวมเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยมันก็แต่ละชนิด บางชนิดก็เข้ากับธาตุอื่นได้ดี แต่บางชนิดก็ไม่สามารถที่จะเข้ากับธาตุอื่นได้ จึงเกิดแรงบีบอัดนะครับผมอย่างรุนแรง จนทำให้เกิดปฏิกิริยาการระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรง จนธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นกระจัดกระจายทั่วจักรวาล ฤาษีที่เป็นครูของฤาษีทั้งหลาย แล้วก็เป็นครูของบรรดากายทิพย์ทั้งหลายทั้งมวลนี้ก็มีชื่อว่า ฤาษีกะไรโกฏ เพื่อนๆทุกท่านก็คงจะได้ยิน นะครับผมซึ่งทุกท่านส่วนใหญ่ก็เป็นศิษย์มีครูทั้งนั้น นะครับโดยเฉพาะ องค์พ่อปู่ฤาษี108นะครับผมก็เคารพศรัทธาอยู่ ก็ ขอขมาขอลาขออโหสิกรรม นะครับในการที่นำเรื่อง มาเล่าแชร์ในการละครั้งนี้นะครับหากลูกหลานได้ประมาทพลาดพลั้งกล่าวอะไรที่ ผิดพลาดไปทั้งกายวาจาใจก็ดีทั้งเจตนาและไม่เจตนาก็ดีลูกก็ขอขมาขออโหสิกรรมนะครับขอเมตตาจากองค์บรมครูองค์พ่อปู่ฤาษีทั้งหลายทั้งปวงนี่นะครับผมโปรดเมตตาด้วยนะครับ เมื่อธาตุกายสิทธิ์ทั้งหลายได้ระเบิดแล้วก็กระจัดกระจายไปทั่วจักรวาลนะครับ เมื่อสามารถที่จะสร้างธาตุใหม่ขึ้นมาได้แล้วดังนั้นจึงมีการตั้งชื่อธาตุนี้ว่า ทองคำดำ หลายๆท่านคงจะเคยได้ยินนะครับสำหรับธาตุกายสิทธิ์ที่มีชื่อว่าทองคำดำ แล้วก็ ฤาษีที่เป็นครูของฤาษีทั้งหลายหรือว่าบรรดากายทิพย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับผมก็ได้ขอร้อง ให้เหล่าเทพเทวดาผู้ที่ดูแลรักษาธาตุทองคำดำที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปเนี่ยนะครับผม เพื่อมิให้ตกไปเป็นสมบัติของคนชั่วหรือคนที่ไม่มีศีลธรรมเนี่ยได้ครอบครอง นะครับก็ได้กำชับขอร้องนะครับ ให้ช่วยกันปกปักรักษานะครับธาตุกายสิทธิ์ที่มีอำนาจฤทธิ์ในตัวที่มีอำนาจ ฤทธิ์ฌานสมาบัตินะครับที่ได้หล่อหลอมโดย ฤาษีทั้งหลายรวมทั้งบรรดากายทิพย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับผมจนในที่สุด ก็เกิดเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีชื่อว่าทองคำดำไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของคนชั่วหรือคนที่ไม่มีศีลธรรมนั่นเองนะครับ ดังที่ได้กล่าวข้างต้นมาแล้วนะครับผมใน การที่ หล่อหลอมธาตุกายสิทธิ์ต่างๆของบรรดาฤาษีนะครับผู้เป็นฤาษีระดับชั้นครูรวมทั้งบรรดาฤาษีต่างๆแล้วก็กายทิพย์ ต่างๆได้หล่อหลอมรวมธาตุกายสิทธิ์ไปด้วยกันจนเกิดเป็นเหล็กไหลหรือธาตุกายสิทธิ์เป็นธาตุทองคำดำดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ เหล็กไหล เกิดจากธาตุ กายสิทธิ์ต่างๆมารวมกันแล้วก็มีเทพเทวดารักษาอยู่ก็ผิดกับธาตุเหล็กธรรมดา ที่นำมาหล่อหลอมที่จะทำเครื่องใช้ต่างๆนะครับเอามาใช้ในงานอุตสาหกรรมงานก่อสร้างหรือว่า เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับต่างๆนานา นะครับนั่นก็คือเป็นเหล็กธาตุเหล็กธรรมดาที่มีการมาแยกธาตุแล้วก็ นำมาเขาเรียกว่า หล่อหลอมนะครับเอามาเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันรวมไปถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับผมก็เป็นธาตุธรรมดาซึ่งไม่มีเทพเทวดารักษาอยู่นะครับ ในแต่ละส่วนนะครับเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์นี้ก็มีมากมายหลายชนิดหลายรูปพรรณสันฐานรวมทั้งหลายสีสันนะครับซึ่งจะ แบ่งแยกสีสันแล้วก็ชนิดต่างๆ คร่าวๆนะครับผมเพื่อนๆก็ลองมาศึกษาแล้วก็พิจารณาตามดูนะครับก็อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านที่ชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ศึกษาสนใจศึกษาทางด้านนี้นะครับก็ลองมาฟังกันดู ชนิดสีเขียวปีกแมลงทับนะครับก็จะมีพระอริยเทพหรือว่าพระอริยสงฆ์ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรวมไปถึง อริยพรหมชั้นสูงนะครับเป็นผู้ดูแลธาตุชนิดนี้อยู่ก็ชอบอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศเย็น แล้วก็พบมากที่สุดก็คือในถ้ำลึกนะครับผมที่มีอากาศเย็นที่มีความวิเวก นะครับผมปราศจากมูลสัตว์หรือว่ามูลค้างคาวสะอาดนะครับผมมี น้ำซึมนะครับผมมีบ่อน้ำซึมหรือว่าสถานที่แห่งนั้นนี่ก็ถือว่ามีความเงียบสงัดวังเวง นะครับซึ่งชนิดสีเขียวปีกแมลงทับนี่ก็จะอาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนั้น และก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่สูงกว่าพื้นดิน นะครับมากๆเลย ผู้ที่จะเข้าไปค้นพบธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพระอริยสงฆ์นะครับ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่แสวงหาสถานที่วิเวกนะครับผมตามป่าเขาลำเนาไพรตามถ้ำเนี่ยเพื่อที่จะ บำเพ็ญตนนะครับเจริญจิตตภาวนา เพื่อมรรคผลนิพพาน นะครับก็อาจจะเข้าไปเจอได้โดยบังเอิญนะครับแต่ไม่ได้เข้าไปเพื่อค้นหาตัวเหล็กไหลแต่อย่างใด นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับที่บังเอิญเข้าไปพบไปเจอ นะครับธาตุกายสิทธิ์ชนิดสีเขียวปีกแมลงทับ ชนิดสีเงินยวงนะครับชนิดนี้ก็จะมีลักษณะสีขาวหม่นนะครับจะดำก็ไม่ดำนะครับก็เหลือบๆออกขาวขาวหม่นหม่น นะครับถ้าจำไม่ผิดผมก็น่าจะเคยเจอแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มั่นใจ ซึ่งชนิดนี้มีอำนาจฤทธิ์ก็ค่อนข้างจะแรงพอดูนะครับสำหรับสีชนิดเงินยวง เพราะว่ามีอำนาจฤทธิ์ทางด้านการปกปักรักษาคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยรวมไปถึงคงกระพันชาตรีนะครับแล้วก็ล่องหนได้ด้วย นะครับตามความเชื่อ แล้วก็สามารถที่จะดลจิตดลใจให้ผู้ที่เป็นเจ้าของผู้ที่อยู่ในครอบครองเนี่ยนะครับ ตั้งตนอยู่ในศีลธรรม แล้วก็มันเป็นผู้ที่หมั่นสร้างกุศลผลบุญ เป็นเหล็กไหลที่พบหา ได้ง่ายมากในที่อากาศเย็นจัดนะครับยิ่งมีหิมะปกคลุมหรือว่าบนภูเขา สูงนะครับอย่างเช่นภูเขาเทือกเขาหิมาลัยหรือว่าเทือกเขาที่สูงๆทาง ทิเบตอินเดียอะไรประมาณนั้นนะครับ ยิ่ง เหล็กไหลชนิดเงินยวงนี้ชอบอยู่นะครับในสถานที่อากาศเย็นนะครับซึ่งฤทธิ์อำนาจของเหล็กไหลชนิดนี้ ก็ ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาศึกษาดูเพิ่มเติมนะครับ ชนิดสีขาวนวลนะครับก็เหมือน คล้ายๆนวลนวลคล้ายๆแสงของพระจันทร์สีขาวนวลนะครับซึ่งเป็นสุดยอดของเหล็กไหลมักจะอยู่บนภูเขาสูง อยู่ได้ทั้งอากาศร้อนอากาศหนาวนะครับผมส่วนใหญ่ผู้รู้เนี่ยมักจะนำเหล็กไหลชนิดนี้ไปไว้ใน เขาเรียกว่าสถานที่ต่างๆทางพระพุทธศาสนานะครับผมนำไปบรรจุไว้ในสถานที่สำคัญ ทางพระพุทธศาสนานะครับผมเช่นเก็บไว้บนยอดของพระเจดีย์ นะครับเพื่อปกป้องป้องกันฟ้าผ่าหรือว่าภัยพิบัติต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้น กับคนหมู่มากนะครับก็คือช่วยปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัยนะครับป้องกันภัยให้คนหมู่มากได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องการป้องกันฟ้าผ่าอย่างเช่นนะครับสีขาวนวลที่ว่านี้น่าจะเป็น ถ้าผม นะครับคาดการไม่ผิดก็น่าจะประมาณว่าที่บรรจุเหล็กเปียกนะครับผมที่บรรจุไว้ ยอด พระเจดีย์ ของพระธาตุพนมนะครับเพื่อป้องกันฟ้าผ่า ซึ่งผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเหล็กไหลเปียกซึ่งมีลักษณะสีขาวนวล นะครับ ชนิดสีท้องปลาไหลนะครับสีท้องปลาไหลก็จะออกน่าจะเป็นสีออกน้ำตาลอ่อนหรือเหลืองๆนะครับสีท้องปลาไหล ก็มักจะมีเทวดาจำพวกคนธรรมนะครับแล้วก็พวกเพชรพญาธรเป็นผู้ดูแลซึ่งมีอำนาจฤทธิ์ใกล้เคียงกับเหล็กไหลพญานาคนะครับผมอำนาจฤทธิ์ของพญานาค ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือนะครับผมสามารถที่จะลื่นไหลไปมาได้กระบังกายได้ส่วนใหญ่ก็จะพบในป่าดงดิบ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเพชรพญาธรหรือว่าคนธรรมนะครับผมมีฤทธิ์ อำนาจนะครับไปในทางที่ เมตตาซะมากกว่านะครับเมตตามหานิยม แล้วก็ให้ผลดีในเรื่องของความรักแล้วก็การค้าขายการทำมาหากิน นะครับที่สุจริตหรือผู้ที่มีอาชีพ สัมมาอาชีพนะครับประกอบสัมมาอาชีพด้านเมตตามหานิยมด้านความรักนะครับผมไม่ใช่เฉพาะความรักในเรื่องของชู้สาว แต่เป็นความรักของเจ้านายรักครอบครัวรักใคร่ปองดองกัน นะครับธาตุกายสิทธิ์ชนิด สีทองปลาไหลนะครับผมก็เพื่อนๆก็ลอง ไปค้นคว้าศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับผม สีเมฆพัดนะครับผมต่อมาก็ลักษณะของสีเมฆพัดนี้ก็จะเป็นสี ฟ้านะครับสีฟ้าอมดำเป็นเงานะครับเงามันประทานโทษนะครับสีฟ้าอมดำที่ลักษณะมีความเป็นเงามันหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นพระเครื่องที่สร้างจากเหนือเมฆพัดนะครับจะมี ความดำมันเงา นะครับอมฟ้าอมดำนะครับก็ลองไปหาพระเครื่องเหนือเมฆพัดดูนะครับผมก็มีเยอะแยะมากมายครูบาอาจารย์เกจิเนี่ยนะครับผม นำมาสร้างพระเครื่องเยอะแยะเลย ก็สีเมฆพัดเนี่ยนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเทวดาชั้น เทพที่มีหิริโอตตัปปะนะครับเป็นผู้ดูแลก็คือมีเทพผู้ที่ ละอายต่อบาปนะครับผมก็มีอำนาจฤทธิ์ทางคงกระพันชาตรี มหาอุดแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมสามารถที่จะเคลื่อนไหวไปมาตามกระแสน้ำได้ นะครับผมถ้าพบในถ้ำหรือตามป่าเขาเนี่ยก็จะมักอยู่ ในที่ที่มีน้ำไหลผ่านเสมอนะครับมีความเย็นชื้นสูงนะครับในป่าเขาลำเนาไพรทั่วไป นะครับ แล้วก็เหล็กไหลชนิดนี้ชอบวิ่งเล่นไปตามกระแสน้ำวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่ว่าน้ำขึ้นน้ำลงก็สามารถที่จะกลิ้งตัวไปมาได้ตามกระแสน้ำนะครับหากมีเหตุเพศภัยถึงตัวก็สามารถที่จะลื่นไหลหลบเข้า หลบหลีกนะครับอันตรายได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็ เป็นธาตุกายสิทธิ์ ที่ชอบกินปลอดนะครับกินปลอดในน้ำเนี่ยเป็นอาหารสำหรับ ชนิด เมฆพัดนะครับ เหล็กไหลชนิดต่อไปนะครับผมก็สีน้ำตาลอมแดงซึ่งสีน้ำตาลอมแดงนี้นะครับผมเหล็กไหลชนิดนี้ก็จะมีเทวดาจำพวกพญานาคนะครับผมเข้าไปดูแลรักษาอยู่ ซึ่งก็จะมีฤทธิ์อำนาจมากนะครับชอบใช้ฤทธิ์อำนาจ ในรูปของฌานสมาบัติหรือที่เรียกกันว่ากระสินไฟ นะครับเพื่อปรับอุณหภูมิให้แก่ตนเอง มีอำนาจฤทธิ์นะครับผมในการที่จะ ทำลายล้างพวกอวิชชาหรือว่ามนต์ดำ นะครับสามารถที่จะป้องกันภูตผีปีศาจได้ นะครับก็หลายๆท่านก็เป็นลูกหลานสายยานพญานาคนะครับผมก็จะ นับถือองค์พ่อปู่ ที่มีสายยานพญานาคต่างๆนะครับอย่างเช่น องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาหรือว่าองค์ปู่ภุชงค์ก็อีก พญานาคหลายๆท่านหลายๆตระกูลนะครับผมซึ่งที่บ้านผมก็นับถือเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะสีน้ำตาลอมแดงนะครับผม จะมี เทวดาจำพวกพญานาคนะครับเข้ามาดูแลแล้วก็อำนาจฤทธิ์นี่ก็มากเหมือนกัน ก็หากใครมีติดบ้านติดเรือนติดตัวนะครับก็สามารถที่จะป้องกันเราวิชาได้โดยเฉพาะมนต์ดำนะครับผมป้องกันภูตผีปีศาจได้เป็นอย่างดี สำหรับ ชนิดสีน้ำตาลอมแดงนะครับ ชนิดต่อไปนะครับธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้จะเป็นชนิดสีฟ้าอ่อนอมขาว ซึ่งแร่เหล็กไหลชนิดนี้ก็จะมีเทวดา ชั้นเทพพรหมเนี่ยดูแลรักษาอยู่แล้วก็มีอำนาจฤทธิ์ในการปรับอุณหภูมิ ในสถานที่ที่อยู่ของเหล็กไหลที่ อาศัยอยู่ได้ตามต้องการ ก็สามารถที่จะเรียกละอองน้ำจากภายนอกนะครับให้มารวมตัวหรือว่าอยู่ในบริเวณที่ที่มีเหล็กไหลชนิดนี้อาศัยอยู่ จึงมีอำนาจฤทธิ์ในการช่วยให้พลางกายนะครับผมการพลางกายในลักษณะนี้ก็คือคล้ายๆการล่องหนหายตัวได้ เนื่องจากอำนาจฤทธิ์ของเหล็กไหลชนิดนี้ สามารถที่จะเรียกละอองน้ำนะครับในอากาศเนี่ย ให้มารวมตัวอยู่ในบริเวณที่มีธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้อาศัยอยู่ดังนั้นสถานที่แห่งนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆมีหมอกควันปกคลุมอยู่ นะครับก็ดูคล้ายๆจะพลางกายแล้วก็ล่องหนหายตัวได้นั่นเอง เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับเหมือนกับเราเห็น ตามป่าเขานะครับในช่วงเช้าก็จะมีหมอกควัน ลักษณะหมอกปกคลุมอยู่ บางๆมั่งหนามั่งนะครับนั่นก็คือความชื้นในอากาศ แล้วก็ลักษณะของเหล็กไหลชนิดนี้ก็จะ เหมือนกันนะครับมีอานุภาพมีอำนาจฤทธิ์ในการ เรียก นะครับ ละอองน้ำจากอากาศภายนอกให้มารวมตัวกันอยู่บริเวณที่เหล็กไหลชนิดนี้อาศัยอยู่ดังนั้น ก็ช่วยให้สามารถที่จะมองดูคล้ายๆมีการพลางกายหรือล่องหนหายตัวได้นั่นเอง เพราะสถานที่พบก็คือส่วนมากจะอยู่ในป่าดงดิบ แล้วก็เขาเนี่ยจะชนิดนี้นะครับเหล็กไหลชนิดนี้เขาจะไม่ชอบ ความสว่างไม่ว่าจะ จากความร้อนจากเปลวไฟหรือว่าแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับผมเขาจะไม่ชอบ แล้วก็อานุภาพของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับมีอำนาจฤทธิ์คือป้องกันฟ้าผ่าได้นั่นเอง นี่ก็คือชนิดของสีฟ้าอ่อนอมขาว นะครับ ต่อไปนะครับผมชนิดสุดท้ายแล้วก็คือชนิดสีดำ นะครับของคลิปนี้ แร่เหล็กไหลชนิดสีดำนี้ก็ อาจจะพูดได้ว่าเป็นแร่เหล็กไหลชนิดแรกๆเลย ของการเกิดเหล็กไหลที่มีเกิดขึ้นในโลกนะครับผมก็คือสีดำ ส่วนใหญ่แล้วเราจะพบเจอกันส่วนใหญ่เลยสีดำนี่เยอะมาก ไม่ว่าจะสถานที่แห่งใดที่มีการพบเจอ แร่เหล็กไหลชนิดนี้แต่เราก็ ต้อง มีความเชี่ยวชาญนะครับผม ท่านที่นำเหล็กไหลชนิดต่างๆเราก็ต้องดูด้วยหากเรานำมาติดตัวติดบ้านเนี่ย นะครับในการพกพา ในระหว่างที่เรานำมาติดตัวติดบ้านว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะครับดีหรือไม่ดี หากไม่ดีเราก็สามารถที่จะเอากลับไปคืนธรรมชาตินะครับที่เดิมเขา นะครับ เพราะว่า ชนิดสีดำนี้จะมีอำนาจฤทธิ์ทางโลกียะนี่สูงมาก เพราะเทวดาที่เข้ามาครอบครองธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลชนิดนี้จะเป็นเทวดาที่มีมิจฉาทิฏฐิ นะครับ หากไม่พอใจ ผู้ที่ครอบครองขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับเพราะว่าเหล็กไหลชนิดนี้จะมี บุญบารมีในทางธรรมนี่น้อยน้อยกว่าเหล็กไหลทุกสีเลย ดังนั้นเราก็ต้องนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนก็คือ ผู้ที่มีครอบครองนะครับบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่า แร่เหล็กไหลสีดำเนี่ยชนิดไหน มีอำนาจบารมีธรรม คุ้มครองอยู่และเหล็กไหลสีดำชนิดใดที่มีเทวดา มิจฉาทิฏฐิครอบครองอยู่เป็นผู้ดูแลอยู่นะครับดังนั้นเราก็ต้องป้องกันตัวเองโดยการที่หมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาแผ่กุศลอยู่เนืองๆนะครับ ดำรงตนอยู่ในศีลห้าก็จะสามารถมีเกราะป้องกันคุ้มครองได้เป็นอย่างดีเลย นะครับนี่ก็คือชนิดสีดำสำหรับ คลิปสุดท้ายนะครับสำหรับสีสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็ต้องล่ำลากันไป กับคลิปนี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ